ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะ ที่กำลังติดตามแล้วก็รับชมรับฟังทางช่องล็อคกิ๊กพารวยอยู่ตอนนี้เนาะสำหรับมื้อนี้ก็ตรงกับวันเสาร์คือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิมาค่ำในเวลาที่ลงอยู่ตอนนี้เนาะแต่ภาพบรรยากาศอาจจะเป็นช่วงเย็นตอนก่อนเลิกงานเนาะค่ะ ก่อนที่ล็อคกิ๊กจะเลิกงาน เก็บของในร้านให้เถ้าแก่เพิ่นเนาะเอาบาภาพบรรยากาศตอนแลงๆเริ่มเย็นแล้วค่ะ อากาศเริ่มเย็นตอนแลง แต่ว่าช่วงบ่ายช่วงเช้าก็ยังร้อนอยู่เนาะ ทางใดเริ่มลมหนาวเข้ามาแล้ว เข้ามาพูดมาคุยกันได้เด้อค่ะ ส่งสัญญาณกันได้ว่าจังหวัดใดเริ่มหนาวแล้ว ทางใดเกี่ยวข้าวแล้ว ทางใดเสร็จข้าวเสร็จน้ำแล้วก็เข้ามาพูดคุยกันได้เนาะ ค่ะมื้อนี้ล็อคกิ๊กสิมีตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของเลขล็อคกิ๊กแล้วก็ของเลขมีที่มาแล้วค่ะ มารวมในคลิปนี้คลิปเดียว รวมสองเซียนในคลิปเดียวเนาะค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของเลขล็อคกิ๊กแล้วก็เลขมีที่มาเนาะก่อนอื่นก็กราบขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านเนาะไม่ว่าจะเป็นคนใหม่คนเก่า ที่ยังเข้ามาติดตามแล้วก็ยังเอ็นดูทางช่องล็อคกิ๊กติดตามเซียนหลายๆเซียนอยู่เนาะค่ะกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะบ่ว่าตัวเลขแนวทางเพิ่นสิเข้าสิปังสิบ่เข้าก็ยังเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กำลังใจทางช่องล็อคกิ๊กคือเก่ากราบขอบพระคุณหลายๆเนาะที่เป็นกำลังใจให้ต่อไปเนาะค่ะ ขอบพระคุณหลายๆค่ะ ค่ะ ตัวเลขแนวทางเนาะวันจันทร์ที่จะถึงนี้ของเลขมีที่มาแล้วก็ของล็อคกิ๊กเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันต่องวดกันเลยเนาะค่ะว่าจะมานจะเฮงจะปังต่องวดบ่สำหรับตัวเลขแนวทางฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ล็อคกิ๊กอีกคือเก่าในเด้อค่ะ ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะไปดูกันเลย ค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวเลขแนวทางสำหรับลาวพัฒนาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางของล็อกกิ๊กเนาะเข้าไปตัววิ่งค่ะ เข้าไปตัววิ่ง วิ่ง8หลักร้อยก็ถือว่าเข้านะคะหลักร้อย8วิ่ง8ล่างออก38นะคะ ตัวเน้นตัวจอล็อกกิ๊กไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงเนาะสำหรับ82มันออก38เนาะค่ะ ไปบ่ฮอด38 83เนาะค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเน้นตัวเจาะของล็อกกิ๊กก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะให้กำลังใจขอกำลังใจกับ FC แฟนคลับคือเก่าเนาะเลขบ่เข้าตัวเน้นตัวเจาะแต่วิ่งรูดเนาะค่ะวิ่งรูดถือว่าผ่านถือว่าเข้าอยู่เนาะถือว่าเป็นกำลังใจให้สำหรับตัวเลขแนวทางของล็อกกิ๊กเนาะค่ะวิ่งรูดแล้วก็หลักร้อยเนาะตัวเลขแนวทางของล็อกกิ๊ก กราบขอบพระคุณ FC ที่ยังติดตามแล้วก็ให้กำลังใจสวัสดียามเช้ายามแลงกับล็อกกิ๊กคือเก่าเนาะ ผู้ใดยุ่งงานยากงานกะว่างๆแล้วค่อยมาเบิ่งมาแยงกับล็อกกิ๊กให้กำลังใจคือเก่าเนาะ คันหายไปโดนหลายบางมื้อก็คิดฮอดอยู่เด้อ FC แฟนคลับ <laughs> ที่เคยเข้ามาคอมเมนต์สวัสดียามเช้ายามแลงยามบ่ายยามดึกก็มาคอมเมนต์ให้ล็อกกิ๊กเนาะ คันบ่เห็นล็อกกิ๊กก็คิดฮอดอยู่เด้อ แล้วก็คันว่างจากงานจากหยังเลิกงานมาแล้วก็มาเบิ่งคลิปให้ล็อกกิ๊กพร้อมเด้อค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะ กราบขอบพระคุณล่วงหน้า บ่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อค่ะ ดูเบิ่งแยงเป็นกำลังใจ ขอกำลังใจจาก FC แฟนคลับนี่แหละค่ะ ค่ำมาก็ได้มานั่งเว้ากับ FC มีกำลังใจแล้ว แคปหน้าจอเอาค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทาง ฝั่งนี้สิเป็นตัวเก่าเนาะค่ะ สำหรับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา เลขล็อกกิ๊กก็เข้าไปแต่ตัววิ่งเนาะ ตัววิ่ง แล้วก็สิไปเข้าทางอุบลอยู่จักหน่อยเนาะ ทางอุบล 91 เลขเพิ่นออก 19 เนาะ ทางอุบลเนาะค่ะ เป็นเลขล่างของเพิ่น สำหรับตัวเลขแนวทางวันที่ 4 วันจันทร์ วันนี้วันเสาร์เอามาให้ก่อนเนาะค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาวิ่งรูดมี 3 กับ 4 สองตัวหกหางมี 35 45 36 46 37 แล้วก็ 47 นะคะ ตัวเน้นตัวเจาะของล็อกกิ๊กก็จะมีอยู่สี่หางเนาะค่ะ มี 35 45 37 แล้วก็ 47 เนาะ เลขเบิ้ลล็อกกิ๊กก็จะมี 33 กับ 44 สามตัวสี่หาง 345 346 347 แล้วก็ 334 เนาะค่ะ เน้นเจาะมีอยู่สองหางเนาะ สำหรับสามตัว 345 347 ค่ะ แคปหน้าจอ เอาไว้ไปเป็นแนวทาง อีกทางเลือกหนึ่ง แล้วก็ผู้ใดที่ติดตามเลขล็อกกิ๊กอยู่ก็กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะ FC แฟนคลับผู้น่ารักทุกๆท่าน ทุกๆท่านเนาะค่ะ ทุกๆท่าน ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดให้กำลังใจเนาะ เลขทุกตัวเนาะค่ะ เอามาเป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังเนาะค่ะ แคปหน้าจอเอาค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทาง เดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของเลขมีที่มาต่อเนาะ เพราะว่าคลิปนี้ล็อกกิ๊กเอาลงสองแนวทางเนาะค่ะ เป็นเลขล็อกกิ๊กแล้วก็เลขมีที่มาเนาะค่ะ เลขมีที่มา เข้าไปสี่งวดติดแล้ว งวดสองงวดแล้วเพิ่นก็สิพักผ่อนไปแหน่ <laughs> FC ก็สิได้พักผ่อน วังหันสี่งวดติดคักแน่เนาะค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางของเพิ่น เปิดประเดิมของมาวันที่ 1เนาะ วันที่ 1 วันศุกร์ที่ผ่านมา ของเลขมีที่มาเพิ่นหลุดไปเนาะค่ะสำหรับตัวเลขแนวทาง เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาตัวเลขแนวทางหลุดไป เลขออก 851 กับ 38 นะคะ ตัวเลขแนวทาง ของเลขมีที่มา ไม่เสียเวลา ตัวเก่าผ่านไป ตัวใหม่เราก็ต้องจัดคือเก่าเนาะสำหรับ FC แฟนคลับที่รอคอยของเลขมีที่มาคือเก่า FC แฟนคลับเพิ่นสิมีแนวทางของเพิ่นอยู่แล้วค่ะว่าสิจับจุดแบบใดคันหลุดไปสองงวด งวดที่สามนี่ต้องเข้าแน่นอน FC เพิ่นว่า บางคนเนาะ บางคนเพิ่นว่าหลุดไปแล้ว แล้วเพิ่นสิลอยมาอีกว่าซั้น จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจ กำลังแรงใจให้กับตัวเลขแนวทางของเลขมีที่มาพร้อมเด้อค่ะ กราบขอบพระคุณแทนตัวเลขแนวทางของเลขมีที่มา แล้วก็ล็อกกิ๊กก็กราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางของเลขมีที่มานะคะ ที่ให้มาวางทางช่องล็อกกิ๊กกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะ เบิ่งแยงตัวเลขแนวทางไปพร้อมกันเลยเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของเลขมีที่มา วันจันทร์ที่จะถึงนี้วิ่งรูดเนาะค่ะ วิ่งรูดมี 2 กับ 4 2 ตัว 6 หาง คือเก่าเนาะค่ะ มี 28 48 29 49 20 แล้วก็ 40 เนาะค่ะ เน้นเจาะเพิ่นให้มาสี่หางเหมือนเดิม 28 48 20 แล้วก็ 40 เนาะ เลขเบิ้ลเพิ่นก็จะมี 22 กับ 44 สามตัวสี่หาง 248 249 240 แล้วก็ 224 เนาะค่ะ เน้นเจาะมาสองหางเนาะสำหรับเลขสามตัวก็จะมี 248 240 แคปหน้าจอค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางของเลขมีที่มา ตัวเลขแนวทางของเลขมีที่มา แฟนคลับที่เหนียวแน่นของเพิ่นกะฝากติดตามเบิ่งแยงกันไปเหมือนเดิมเนาะค่ะ คือเก่า เจ้าเก่าเวลาเดิมของเลขมีที่มาวันจันทร์เอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะ ฝากตัวเลขแนวทาง ฝากตัวเลขแนวทางของเลขมีที่มา แล้วก็ของเลขล็อกกิ๊กพร้อมเนาะสำหรับคลิปนี้ เบิ่งแยงกันไป สำหรับคืนนี้เนาะ ขอให้ FC นอนหลับฝันดี เฮงๆ ปังๆ เด้อ วันจันทร์ที่จะถึงนี้ มื้อนี้ก็เอาไปนอนหลับฝันดี ไปเป็นแนวทางเพื่อเลขเข้าเลขปัง ได้มานั่งเว้านั่งคุยกันโดนๆ เนาะค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆ สำหรับคลิปนี้เนาะ ล็อกกี้ก็กราบขอบพระคุณหลายๆ สำหรับ FC ทุกๆ ท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลาเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ ขอให้นอนหลับฝันดี แล้วเจอกัน เจอกันในคลิปหน้านะคะ สิลงแล้วยังสิต่ออีกอยู่ <laughs> อยากหัวเจ้าของ คันผู้ใดหั้นฟังฮอดพี้ก็ <laughs> ถือว่ากราบขอบพระคุณหลายๆ ยังบ่จบอีกเนาะ ยังบ่ไปอีกค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ